สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ ช่องตาอ้วนออนทัวร์แล้วครับ วันนี้วันอาทิตย์ครับ ยี่สิบเอ็ด กันยา หกห้า นี่ครับบรรยากาศ taxi ลานใหญ่ลานระยะยาว นะครับ มี ยี่สิบสาม แถว แถวประมาณ สามสิบ คัน คูณเอาเองแล้วกัน คูณไม่ถูกตกเลข นี่ครับ บรรยากาศสายๆจะกี่โมงกันเนี่ย บรรยากาศ สิบเอ็ดโมงสามสิบเก้านาที ครับ บรรยากาศ รอบหนึ่งก็ประมาณ สามชั่วโมง เป็นอย่างน้อย วันนี้มาถ่ายความเป็นอยู่ของเพื่อนๆ ว่าเป็นไงบ้างรายได้ตรงนี้ เศรษฐกิจ ชมกันเลยครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถามพี่สาวคนนี้ดีกว่า พี่สาวครับ วันนี้มาตั้งกี่โมงครับ
แปดโมงครึ่งจ้า
กี่โมงนะ
แปดโมงครึ่ง
แปดโมงครึ่งแล้วนี่ใกล้ได้ออกยังอะ
อยู่แถวเก้า
แถวเก้าอืมแล้วได้เป็นไงช่วงนี้
จ้า ช่วงนี้ไม่ได้เข้ามาเลยค่ะ พอดีมีธุระที่บ้านน้องชายป่วยไม่ได้ไม่ได้ไอ้ค่อยได้มา
เออครับ วันนี้อืม
นานๆมาทีค่ะ
ค่ะ
ไม่มีใครดูแลน้องชาย
ครับ สู้ๆแล้วครับพี่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับนี่ครับเป็นหนึ่งท่านนะครับ
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้เตรียมนะครับ real time real time
ยาง เออยางก็ดีล่องไปหอดไปพ่วงเอาเอาตัวนี้ตัวนี้เกี่ยวไปไงนะคุณไงเมื่อไรตัดยางตัด
ตัดหางอย่างดีป่ะ
หรือหรือไม่ก็อะไร
เนี่ยที่มันได้ไหม
เออแค่มันท่ายลงไปเลย
นี่นี่นี่
เออแค่มันท่าย
นี่
สอดลงไปในหันกับกันเลย
อันนี้พี่ทำอะไรกันเนี่ย
นี่นี่ตัดถ่ายได้ไหมเนี่ย
อะไรครับ
ทำอะไรกันครับ
อ้าว ไม่พูดถึง ซ่อมบำรุงรถ
ต้องห่วง
วันนี้อ่าเข้าลาไปได้กี่เที่ยวแล้วครับผมเนี่ย
ดูแลรถ นะเข้าลานไม่ต้องพูดถึงมาตั้งแต่กี่โมงวะแปดโมงหรือเก้าโมง
เจ็ดเจ็ดโมงกว่า
เออ
ครับพอดีจะถ่ายไปลง YouTube ให้
อ๋อให้เขา
คนภายนอกได้รับรู้ว่าพวกเราเป็นยังไงกัน
เออ ดูดูสภาพดูในลานจอดก็อยู่สี่ห้าชั่วโมงนะ
อะไรใครย้อยกว่าจะได้เงิน
เออในยุคข้าวยากหมากแพง
ครับ
ก็ ยุคเขายุคคู่แข่งเยอะใช่ไหม ทั้งแอปพลิเคชันทั้งอะไร
แข่งกับแอปเขานี่แหละ
เสร็จเลย เออแข่งกับแอปเรา
ใช่ ตอนนี้แอปรับดัมราคาถูกกว่า taxi นะครับ
เออแทนที่จะพัฒนาให้มันดีขึ้นดัน
อืม
ล้ำราคาลงมาด้อยกว่าเราอีก
ใช่ ครับสู้ๆครับ
แต่ค่าแต่ค่าเชื้อเพลิงดันไม่ไม่ลดลงนะ
ใช่อืม
ค่าแก๊สยิ่งพุ่งขึ้นเลยค่าน้ำมันยิ่งพุ่งขึ้นเลย เหลือแต่หำตอนนี้
ครับผมนี่แหละครับ
รถหมดอายุก็เหลือแต่หำ
อืม
คนวิ่งก็วิ่งได้แค่เที่ยว
สู้ๆกันไปครับ
สู้ๆอ่ะไม่สู้ก็ต้องสู้ครับมาป่านนี้แล้ว
ไอ้คนวิ่งแอปเธอก็วิ่งได้แค่เที่ยวแค่นั้น
เออ
เงินไม่ได้หรอก
อืม อันนี้พี่ก็กำลังเช็ดรถอยู่ อ่า
นายทุนใหญ่เนาะแอปเขา
ครับ
เออ
เดินไปเรื่อย
เอาไปแล้วตากแดดตากลมอย่างนั้นนะ
นี่ครับ ตอนนี้มาถ่ายความเป็นอยู่ของเราแล้วครับว่าความที่ว่าจะได้ออกแต่ละเที่ยวมันยากเย็นแสนเข็ญนานขนาดไหน อ่ะเดี๋ยวถามคนอินโนวาคันนี้ดีกว่า เอ๊ครับ มาครับสวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์ครับมาแต่กี่โมงครับเนี่ย
อ๋อมาตั้งแต่ เที่ยงเลย
เที่ยงคืน
เที่ยงวัน
เที่ยงวันนี่ยังไม่
เอ๊ะถึงยัง
มันยังไม่เที่ยงเลยนี่เป็นสิบเอ็ดโมง
ยังไม่เที่ยงเลย โอ้มากี่โมงลงมาประมาณสักชั่วโมงกว่าๆนะ
ครับ วันนี้ได้กี่รอบรอบครับตอนนี้ครับผม
โอ้ยเขาเขาได้กันสองรอบแต่ผมรอบเดียว
ครับลำบากมาช่วงนี้
ลำบากมาก
ครับผมสู้ๆนะครับ ดีถ่าย YouTube ให้เป็นคนภายนอกได้เห็นชีวิตพวกเรา นะครับถ่ายไปเรื่อยครับ
มันนอนอยู่บ้านน่ะสามโมงเย็นน่ะ
นี่ครับมีทั้งตากแดดตอนนี้เขากำลังทำโซลาร์เซลล์ต้องตากแดด
เปิด auto ตายไปแล้ว
ว่าแต่มันวิ่งมันนะ
ประกาศต่อรถราชการครับโซน B สิบเก้า ยี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบ โซน B ครับ
นะครับสิบเก้า ยี่สิบออกแล้ว
ก็ให้อยู่ไม่ใช่มันไม่ให้มันให้อยู่ นี่มันก็วิ่งจนมันไม่ออกกันแหละ
ผมไม่วิ่ง auto auto ไม่ไหว
เอาวิ่งมันลองเปิดดูดิ
งานนี้ยังไม่จบงานนั้นเด้งขึ้นมารอแล้ว
เออได้รอ
ยังไม่จบเด้งขึ้นมารอแล้ว
แม่ผมก็วิ่งไม่ฟังวิ่งอย่างนั้นอย่างนี้
แต่ถ้าวิ่งของมันอย่างเดียวอ่ะได้อยู่วิ่งแต่อย่างเดียว auto
ไม่เอาโม้กันนะถ้าเอาโม้ไม่ได้เรื่อง
สวัสดีครับวันนี้มาแต่กี่โมงครับป๋า
วันนี้มากี่โมงอ่ะ สองวันแล้วตั้งแต่เมื่อวานสี่เที่ยว
สองวันแล้ว ได้จะเที่ยวไหมเนี่ยวันนี้
สี่
สองวัน โอ้โห
นี่เที่ยวที่ห้า
ครับผมนี่นะครับความเป็นอยู่ของพวกเรานะครับ
ห้าเที่ยว
อยากให้คนด้านนอกได้รับรู้ว่า มันยากเย็นกว่าจะได้ตังค์
หายอยากกว่าจะได้เงินเขานี่
ครับผม ครับ เอาไปลง YouTube เขาจะได้รู้
โอ้
นี่ครับประมาณนี้ ได้กี่เที่ยวแล้วครับวันนี้
<chuckles> เที่ยวแรกเที่ยวแรก
เที่ยวแรกรอกี่ชั่วโมงกันเนี่ย
โอ้หลาย
กว่าจะได้ออกแต่ละเที่ยวนะ
เที่ยวหนึ่งก็ สามสี่ชั่วโมง
ครับผม
บางทีก็ห้าชั่วโมงเหมือนกัน
นี่นะครับ
เออ
อีกท่านหนึ่งความลำบากว่ามันกว่าจะได้ออกแต่ละเที่ยว
ใช่
ผู้โดยสารไม่รู้หรอกครับว่าเราลำบาก อืม
<chuckles> ไม่รู้หรอก
ใช่มีแต่พวกเรากันเอง ครับสู้ๆครับ ครับออกสองแถว สู้ๆครับ ครับเราไปเรื่อยๆครับถามทุก ถามได้ที่ถามได้ครับ ถามป๋าดีกว่า สวัสดีครับป๋า ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับเข้ามาจากกี่โมง
เจ็ดโมงครึ่ง
เที่ยวแรก โอ้หลายชั่วโมงอยู่เหมือนกัน ป๋าอายุเท่าไหร่ครับ
หกสิบครับ
หกสิบครับนี่ครับป๋ายังสู้อยู่นะครับ
ครับผม มาจากไหน
อืม รายได้ ก็พออยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้แล้ว
โอ้ยเงียบฮะรายได้พออยู่ไปวันๆ
เงียบครับผม ครับ
ครับผม
นี่นะครับความลำบากของพวกเรานะครับ
ครับ
อีกท่านหนึ่งก็อายุเยอะแล้วก็ต้องวิ่งรถขอบคุณครับ
ครับผมโชคดีครับ ทำโซ่เหรอ
ครับ นะครับ ร้านนี้ก็ใกล้จะออกละ ถ่ายแบบเรียลไทม์ครับไม่มีตัดต่อ เดี๋ยวมาถามกลุ่มนี้ดีกว่านั่งพักแดดอยู่ ครับขอสัมภาษณ์นะครับ
ครับผม
อ๋อลง YouTube นะ เขาจะได้รู้ว่าพวกเราเป็นยังไงกัน
ลำบากมากเลย แดดร้อน
มาในกี่โมงครับป๋า
มาตั้งแต่เช้าแล้วล่ะหก
มาแต่เช้าจะ
หกโมงกว่า
มาแต่เช้าแล้วเนี่ย
เป็นเที่ยวแรกใช่ไหมเนี่ย
เที่ยวแรก
อืม
ยังไม่ได้ไปไหนเลย
จะได้ไปไหนแดดก็ร้อน
จะเอาไปไหนเนี่ย
ฮะ
เราไปไหน
ลง YouTube YouTube
เหรอ
ฝากติดตามด้วยแล้วกันพิมพ์ดูเลย
เอาเลยเราลงเลยเราตัวจังหวัดทรมานขนาดไหนบ้านเรา
ใช่ครับ
เนี่ย ลงอยู่เลย
หากินลำบากเนี่ย
ลงเลยลงเลย
รถแก๊ปแก๊ปมันไล่พวกเรา
ติดตามด้วยครับช่องตาอ้วนออนทัวร์พิมพ์เข้าไปเลยแล้วเจอ
เราสัมภาษณ์เราเราทรมานขนาดไหนพวกเรา
YouTube ใช่
หากินยาก
อ่าพูดเลยพูดเลยอัดอันอะไรคือพูดมาเลย
หากินยากสมัยนี้แก๊ปมา
แก๊ปมาตีเราเราก็เสียหาย
ทีเราแล้วก็เสียหายหมดเลย มาตากแดดตากร้อนกันเนี่ยเห็นไหม
ครับ
ว่าทรมานไหมเนี่ย
รถผีวิ่งเป็นแถว
บางวันเที่ยวเดียวเอง
อืม
เชื่อไหม
เชื่อ
เที่ยวเดียวจริงๆเนี่ย
วันละเที่ยว
หาเที่ยวหนึ่งก็ได้สามร้อยกว่าบาทมิเตอร์
ครับ
ไปถึงบางทีก็สี่ห้าชั่วโมง
อืม
ได้เที่ยวเดียว
โชคดีก็ได้ไปไกล
ครับพัทยาโชคดีก็ได้พัทยา
โชคดีก็ไม่ได้ลำบากเลย
ต่างจังหวัด
ลองลองดู
หากินลำบาก
ลองแล้วกินลำบากใช่ไหม
ครับ
ไหนส่งลูกเรียนอีกมหาลัย
ลุงดูหลานด้วยวะ อยู่นี่
ต้องส่งไปจบเลยเนี่ยมีเงิน
ยากแล้ว
วันที่สองตุลาเนี่ยว่าไงเนี่ย
จะส่งลูกเรียนแล้วขับรถ อยู่ในสนามบินเราเนี่ย
อันนี้ยังไม่ทราบเลยครับต้องถาม
สมัยก่อนนี่ส่งลูกเรียนได้เดี๋ยวนี้แย่แล้ว
ผู้นำเขา
สองตุลาจดทะเบียนอ่ะ
แย่แย่แย่ ส่งลูกเรียนไม่ไหวแล้วเนี่ยไม่มีเงินจะให้ลูกไปเรียนแล้วเนี่ย
อ๋อ อันนี้เขาน่าจะเอาจริงอ่ะ สองตุลา
ใช่ไหม มหาลัยปีสามด้วยคิดดูดิ
ครับ
ว่าว่าลำบากขนาดไหน ไหนเติมก๊าซ
เราอดมือยืนมือให้ลูกได้เรียนไง
วิ่งเที่ยวเดียวก็เติมก๊าซหมดแล้วเนี่ยเที่ยวหนึ่งสามร้อยกว่าบาทแล้ว
อืม
ได้ไปแถวสุขุมวิทกับสามร้อยกว่าบาท คิดดูดิ
นี่ครับรถเยอะไหมครับ
อ่าลงมาเลย
นี่ลานตังกากแดดฮะร้อนๆตายคาลานก็เยอะแยะแล้ว
ตายคารานที่แย่นอนตาย
วันนั้นก็นอนตายอยู่คนหนึ่งตรงนี้
อืม
นอนตาย
ในช่องไง
ครับ
เพราะว่า
ตายในตายในเครื่องแบบแล้ว
อืมตายในเครื่องแบบใช่
เครื่องแบบ
ตายในเครื่องแบบ
ไหมแต่ไม่มีเกียรติ
อ่า
ใช่
ไม่มีเกียรติ ไม่มีใครมาดูแล
ใช่ไม่มีใครมาดูแล
มูลนิธิเขาเข้ามาก็บอกต้องรับอนุญาตจากการท่านะโอ้มันลำบากนะ เหมือนดอนเมืองไอ้ไอ้นั่นแหละ คนมาตายอ่ะ พอเป็นลมลงไปเอาขึ้นรถเรียกการท่ามาบอกต้องขออนุญาตก่อนถ้าไม่เรียกการท่าเข้ามา รถข้างนอกก็มารับไม่ได้เขาบอก
ใช่แต่คนตายก่อนพอดีเจ็บหนักก็ตายก่อนพอดี
มันมัน มันเป็นเออมันเป็นสถานที่ของการท่าอากาศ
อืม
ท่าอากาศต้องดูแลเบื้องต้น แล้วกว่าจะมาดูแลคิดดูมายืนเฝ้ากันตายแล้ว
อืม
เออ ตายหลายคนแล้วในลาน
ไป
ครับ
ก่อน
พูดเป็น
ตายหลายคนแล้ว
ตายหมด
ตายแบบชนิดที่ในเครื่องแบบเนาะใส่เสื้อชุด taxi เนี่ย
ครับ
นอนอ้าปากตายอยู่
ครับ
น้ำลายยืด โดยไม่มีความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ครับ
หาองค์กรตัวไหนมารองรับไม่มีแล้ว
ยัง ไม่มีสวัสดิการให้เรา
ไม่มี
อืม
เพียงแต่พูดแต่ว่าเขาไม่ทำ
ใช่
ไอ้ค่าเก็บสิบบาทเราก็ไม่ว่าแต่ต้องดูแลกว่านี้กว่านี้หน่อย
เออ
ครับ
เออ
และนี่ เขาบอกว่าเราไม่เสียเลยเขาเชิญเขามาวิ่งเราไม่เสียเงินเขาจะไล่เราออกเมื่อไหร่ก็ได้ตรงนี้ก็ยังงงอยู่ว่า
ครับ
เราจะได้ไปไหนหรือเราจะอยู่ตากแดด นี่เขามาสร้างไบโอดีเซล เราก็หลบมานี่เขาก็จะสร้างอาคารให้จะมีห้องน้ำให้ก็ป่านนี้
อืม
ผมขับ taxi จนอายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว ขับมาตั้งแต่รุ่นๆอ่ะพศเอ่อทำงานด้วยขับรถไปด้วย สองสี่สองพันห้าร้อยคิดดูดิไปยี่ห้าขับแล้วเดี๋ยวนี้ จะเจ็ดสิบแล้ว ยังขับ taxi อยู่
ครับ
พอยังไม่มีอะไรลูกเล่าจบหมดแล้วแต่ลูกเรียนจบบางบุญแล้วผมคำไม่หยุดนอนในลานนี่แหละ
ครับ
ทำไมงั้นไม่ไหวนี่ที่เขาส่งลูกปีสาม ก็ยังดิ้นรนเห็นหน้ากันตาปิบๆอยู่
<laughs>
แต่บอกว่าองค์กรไหนไม่ช่วยไม่มีหรอกเรามองดูแล้วนะ
ไม่มี
มีแต่ช่วยเหลือตัวเอง ได้ไปไกลก็ดีได้ได้ไป บางคนก็คุยได้โน่นนี่ก็เรื่องของเขาเราไม่เคยได้ เนี่ยดูแล้วกันเนี่ย
เรา
เวลานิ่งอยู่แบบนี้แหละ
จอดแบบ
เอาผ้าคลุมรถแล้วก็นอนในรถบางคนน้ำลายยืดตายในรถ
ตายแล้วก็มีดูดิ
ตายตายรถเลยผมเห็น
ตายเรื่อย
ตายเรื่อยแต่ไม่ลงข่าวเหมือนกับพวกดาราตาย
โอเค ครับ ครับโอเค
taxi ตายไม่ลงข่าวดาราตายไม่ลงข่าว
ถูกต้อง
ไม่ได้แต่ส่งข่าวบางทีไม่รู้จักกันเลยในร้านรู้จักไหมคนนี้ชื่อรู้แต่กท ตายแล้วไปดูก็นอนตายอยู่นั่นนะ ไม่เห็นว่าเอ่อมวยที่ก็ว่าพร้อมนะมีใครรู้จักญาติไหมโทรมา บางทีเขาไม่เป็นการท่าเขาไม่เป็นในภารการให้เรานะ เขาถือว่าเรามาวิ่งกับเขา เราหมดแรงก็ตายไปไม่มีใคร เออถ้ามีมีเงินกินหิวก็ตายไปบางคนวิ่งไม่ได้ตาพลก็มาตายในนี่แหละ ตาพลน่ะหลายคนในอำเภออะไรพวกเนี้ยโอ้เก่า มาอยู่ตาสันติสันติตายเยอะในลานเนี่ย
ครับ
ที่หายหายไปตายนั่น
ครับสู้ๆกันไปครับผม
ครับ สู้ครับครับขอบคุณมาก
ครับผม ฝากติดตามช่องผมด้วยนะตาอ้วนออนทัวร์
ครับสวัสดีครับ เอ่อสวัสดีครับผม
จะสื่อสารให้ คนได้รู้
แล้วขับรถหรือเปล่าเนี่ย
ครับครับอยู่ระยะสั้น
อ๋อครับ
ดี
ทรมานไหมไล่สั้นดีไหม
เหมือนกันนั่นแหละ
ดูดูดูนะ
ทำระยะไม่ไปคืนก็ไม่ค่อยได้ออกอ่ะ
อะไรไม่ได้ออกมากินสั้นไปอยู่
อืม อะไรครับวันนี้มาในกี่โมงครับเนี่ย
แปดโมงครับ
เที่ยวแรก
ครับ
ครับผมขอให้โชคดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ
นะครับถ่ายบรรยากาศไปเรื่อยร้อนละ เที่ยวแรกนะครับวันนี้
อ่าเที่ยวสองครับ
เที่ยวสองมากี่โมงเที่ยวแรกอ่ะ
โอ้เที่ยวแล้วจะเที่ยงคืนแล้วเหรอ
โอ้โหขอบคุณครับสู้ๆครับ
เออครับ
ฝากติดตามช่องตาอ้วนออนทัวร์ด้วยนะครับ
พูด
YouTube กดเข้าไปเลย นี่ครับบรรยากาศ ชุดนี้ก็ใกล้จะได้ออกแล้วแหละมาแต่เช้าแล้ว นะครับ แล้วแถวนี้แถวสุดท้ายนะแถวสุดท้ายที่เข้ามาใหม่จอดตรงนี้ จะนับจากวนไปวนมาเนี่ย ครับทีนี้ เรียกขึ้นอาคารนะครับ ครับพยายามถ่ายดูแล้ว ให้ดูเรื่อยๆนะครับ สัมภาษณ์ก็พอหอมปากหอมคอนะถ่ายดูบรรยากาศ สวัสดีป๋า มาได้กี่โมงกันเนี่ย
มาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย มาตั้งแต่หกเจ็ดโมง
เจ็ดโมงนี่เที่ยวแรก อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดสิบสามเจ็ด
เจ็ดสิบแล้วเจ็ดสิบสามยังขับรถอยู่ครับยังขับไหวปึงปังปึงปัง ขอให้มานะครับป๋านะ
อืมแม่ทำอะไร
นี่คุณดีถ่ายลง YouTube ให้คนข้างนอกเขาได้รู้ว่าพวกเราเป็นยังไงกัน ขอบคุณครับ
วันเที่ยวเดียวเข้าบ้านแล้ว
อืม
เที่ยวไปนี่กลับบ้านแล้ว
อยู่บ้านก็เหงา สู้ๆป๋า
พอ ค่าเช่าบางทียังไม่ได้เลย
รักษาสุขภาพด้วย
เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ขับ
ครับ
มาได้เดียวไปรับผู้โดยสารในโรงพยาบาลพอดี มัน
ครับ
หน้ามืดพอดีพวกเข้าโรงพยาบาล
ขอบคุณครับนี่ครับ อายุเจ็ดสิบกว่า ผมก็ไม่รู้ว่าเจ็ดสิบกว่านี่ยังจะขับอยู่ไหวหรือเปล่านะ นี่ครับบรรยากาศ ตากแดดร้อนๆ
แต่ถ้าไปตรงรางรถไฟมันนานมากแต่เดี๋ยวนี้มันมีไฟแดงก็จริงแต่ว่ามันก็นาน
ยี่สิบสามแถวแถวละสามสิบคูณเอาเองนะ สวัสดีครับ วันนี้มากี่โมงเนี่ย
เข้ามาตอน สิบเอ็ดโมง
เจ็ดโมงคิดว่าจะได้ออกกี่โมง
บ่ายสาม
บ่ายสาม
สี่โมงบ่ายสามสี่โมงอะไร
โอ้ สู้ๆกันไป
ที่เป็น taxi ไปนั่นแหละ
เอาไปลง YouTube ก็ให้คนภายนอกได้รับรู้ว่า ว่ามันเหนื่อยลำบาก ขอบคุณครับ มามาได้กี่โมงเนี่ยได้จะออกจาก
มากี่โมงอ่ะ มา
<laughs>
จำไม่ได้แล้ว
เออ
ต่ำกว่าหกห้าหกชั่วโมง
อ่า
แต่คิดว่าสี่ชั่วโมงก็แล้วแหละ
ครับผม
อืม
แดดก็ร้อน
ร้อนอบอ้าวเดี๋ยวฝนก็ตกอีกอ่ะ
อืม ครับ สู้ๆครับป๋า
เออ น่าจะตก อากาศแบบนี้
เดี๋ยวคุยกับอาสาดีกว่า สวัสดีครับพี่อาสาตรงนี้เป็นไงบ้างครับ
วันนี้ ก็สบายดีครับ
ครับผม
<laughs> ช่วงนี้แน่นตลอดเลยครับผม
ครับผม
ต้องทำใจกันนิดนึงนะครับ
ครับ ถูกต้องครับ นะครับดูเรื่อยๆก็อันนี้จะถึงท้ายแถวนะ จากหัวมาท้ายเหนื่อยเหมือนกันนะ อ่า บรรยากาศ ไม่มีตัดต่อเรียลไทม์ นี่ครับ ลานจะล่มก็มีแต่มีแค่ครึ่งเดียวนะ ไม่เต็ม ช่วงนี้ทำโซล่าเซลล์ก็ต้องจอดตากแดดไปก่อน นี่มาดูท้ายแถวกัน นี่ครับท้ายแถว อันนี้ก็ไม่ยังไม่มีที่เข้าครับรถเยอะวันนี้ รถเยอะแต่ผู้โดยสารน้อย ประมาณนี้ นี่แหละ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ตรงนี้ดีกว่า
สามแถวอ่ะ
สวัสดีครับใกล้จะได้ออกยังเนี่ย
ยังครับผม
มาได้กี่โมงครับ
เพิ่งจะมาเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เองครับ
ครับคิดว่าได้ออกคิดว่าจะได้ออกเที่ยวนี้ตอนไหน
ก็ บ่ายสามนะครับบ่ายสี่
บ่ายสามโอ้โหสามสี่ชั่วโมง
ครับ
สู้ๆกันไปครับ
ครับผม
วันนี้จะถ่ายลง YouTube ให้คนด้านนอกได้เห็น
ครับ
ความเป็นอยู่ของพวกเรานี่ครับนั่งรออยู่
เหนื่อย วันละรอบ
วันละรอบสองรอบแค่นั้นแหละ ครับเดี๋ยวไปดู ที่นี่ก็จะมีห้องละหมาดด้วยนะครับสำหรับชาว เพื่อนๆที่เป็นนับถือศาสนาอิสลาม ครับห้องละหมาดที่นี่ นี่แสดงว่าร้อนจัด ร้อนร้อน มีห้องละหมาดครับ แล้วก็มีแก๊งลูกเหล็กครับ นี่ครับ ออกกำลังกายคลายเครียด แต่ตอนนี้ออกไปไหวร้อนจัด ครับมีทุกอย่าง <laughs> นี่ครับ มีที่เอวออกกำลังกายพวกเรานะครับ นี่ครับสำหรับรถที่จะรอเข้า จอดลานจอดก็ต้องมาแตะ คิว อาร์ ตรงนี้ครับ แต่นี่รถข้างในเต็ม เข้าไม่ได้นะฮะ ต้องรอปล่อยแถวออกก่อน ประมาณนี้นะครับ นี่ครับรถรอปล่อยแถวเข้าข้างใน เดี๋ยวไปชมโรงอาหารกันดีกว่า สุดท้ายแล้วจะไปหากาแฟกินละร้อนละ อันนี้โรงอาหารนะครับ โรงอาหารของ พวกเรานะครับ taxi มีหลายร้าน อยากกินอะไรก็มีเยอะมีทุกอย่าง ไม่มีแต่พิซซ่า นี่ครับบรรยากาศ เดี๋ยวไปสั่งกาแฟก่อน คาปูชิโน่ปั่นแก้วหนึ่งจ้า นี่ครับร้านขายน้ำ ขายขนมนะครับ มีหลายร้านครับ นี่บรรยากาศดูคร่าวๆ นะครับ ร้อนเหงื่อแตกพลั่กเลย ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ครับโอกาสหน้ามีอะไรไปอีกก็ จะถ่ายไปดูอีก คลิปนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องตาอ้วนออนทัวร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ